สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้พบกับตุนบ้านสวนอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่า ดงกอ ดงกออาจสามารถ พอละพี่น้องพูดนะ สิมีอีกบ่ เคลียร์ก่อน ให้กันนะมันขึ้นเป็นกลุ่มด้วยค่ะมันขึ้น มันก็แม่อันเดียวแค่แหละ
อยากหาลูกๆ
ลูกมันก็สิบ่มี นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เฮ้ย นี่นี่นี่ ใส่ละซุ่มเด็กหน่อยนี่ นี่นี่ นี่บ่ พอแล้วพี่น้องสามดอก บ่โอ้ย อุ้ยมาแต่เช้าได้เหมือน นี่ นี่ เห็ดละโงกดอกแรกครับพี่น้อง โงกขาว พี่ ได้แล้ว พออีกแล้วพี่น้อง นี่ กำลังออกดอกน้อย มืดแล้วนี่ ไป มา สองดอก ไปไปไปต่อไปต่อเสียงดัง คนมากคนมาก คุมสองดอกสามดอกมันหันเคี้ยไปกระเด็น นี่ ดอกบ่ใหญ่ ฝนบ่ตก นี่ ไป อยู่นี่ไหม เด็กหน่อยมานำ <laughs> ใส่เห็ดละโงกนั่นบอกเออเป็นไข่ ละเอาใส่ ตุนได้ไข่หน่อยๆ เปาะแต่แปะ สี่ก้นนะพี่น้อง นี่มีพี่ปอนเอาไปใส่ละ หาเคลียร์ในไข่มัน จะมีเป็นกลุ่มเลย กำลังไข่ เป็นไข่อยู่ นี่พี่น้อง โอ้ เห็ดปอไอ้แปะกำลังออก นี่ เขาว่าก้อยแซ่บไหมเห็ดอันนี้ ออกขมๆ นี่ เห็ดละโงก รวมมิตรเห็ดอยู่นี่ล่ะ ไป หัวสักหัวขวง ไป ไปต่อ ไปต่อ เป็นป่าเห็ดเฮา แปนเอิดเติด <laughs> พอแล้วพี่น้อง นี่ อ่อนเลย ไป ตัด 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 นี่ มีสามดอก นี่ สามดอกงามๆ อ่อนๆ ดู เบิ่งกะตาเฮา สมปีเห็ด <laughs> มุนอุ้ยปุ้ย ไปหาต่อพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ผึ้ง ไปเก็บ เอามีด
บ่ได้ เด็ดโลด
ย่าง ไป ใส่ตา
มีได้เห็ดเผิ้ง
ไป นี่ ทั้งละโงก ทั้งผึ้ง
มันสิหักเด้อันนี้
หักแท้แหละ เอามาทับ มันแห้งอันเปราะบาง
คือปวดขี้แล้ววะ
โอ้ ปล่อยแล้วพี่น้อง นี่ ว้าย เอ๊ะ ปาดนะ เห็นบ่ ดอกแดงดีคัก เก็บ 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 ดู ขาใหญ่ นี่เด้ ดอกน้อย จุจุ นี่ นี่
กำลังงาม
กำลังอ่อน มีสามดอกอยู่นี่ นี่จ้ะ สายตาเฮา ผู้เอิ้นก็เอิ้นว่าซั่น เดี๋ยวซอกหาอีก ชมบรรยากาศเห็ดพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ด บ่แม่นบรรยากาศเห็ด ป่าเห็ด แดดออกแล้ว ใช่ล่ะ บ่หาก็บ่พ้อแล้วเห็ด เก็บมาหนึ่งดอก เห็ดละโงก มาค่ะ ออกจากป่าเห็ดแล้ว นี่แหละค่ะ เห็ดที่ได้ เอิ้นเห็ดหยังบุนี่ ดำๆ นี่แหม ไผฮู้บอกแหน่เด้อ สีดำๆ นี่แหม กับตัวนี้ เหลืองๆ นี่แหม ตัวนี้ฮู้อยู่ว่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่เห็ดละโงก อันนี้เห็ดหยัง เห็ดตะไคร้บ่ นี่ละ มื้อนี้ ไปส่ำนี้ละจ้า พาเด็กน้อยไปนำมื้อนี้สี่คนทั้งหมด ได้ส่ำนี้ละ กองละนิดละหน่อย ไป เดี๋ยวทำการล้างกันเลย โอเคค่ะ ไปแล้วจ้า แค่นี้ละ เดี๋ยวจะไปล้าง ไปแกงก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวตามรอชม